Faye Louise หญิงชาวอังกฤษจากเมือง Horsham ใน West Sussex ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งหายากในปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากมีอาการปวดท้องที่เข้าใจผิดว่าเป็นอาการของประจำเดือน แต่เมื่อทำการตรวจด้วยอัลตราซาวด์กลับพบว่าเธอมีเนื้องอกที่รังไข่ และได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น Pseudomyxoma Peritonei หรือโรคเนื้องอกที่ทำให้เกิดการสมิวซิลซินในช่องท้องมิวซินเป็นไกลโคโปรตีนที่หลั่งออกมาจากเซลล์เยื่อเมือก mucous cell พบอยู่ในน้ำลายและของเหลวที่หลั่งออกมาจากเยื่อบุกระเพาะอาหารและลำไส้ภายหลังเนื้องอกเกิดการแตกทำให้เซลล์มะเร็งแพร่กระจายไปทั่วช่องท้องของเธอและพัฒนาเป็นมะเร็งเยื่อบุช่องท้องจากมิวซิน Pseudomyxoma Peritonei ซึ่งเป็นโรคร้ายแรงที่คุกคามชีวิต แพทย์จึงตัดสินใจทำการผ่าตัดใหญ่เพื่อช่วยชีวิตเธอ การผ่าตัดใช้เวลานานถึง สิบเอ็ด ชั่วโมง โดยทีมแพทย์ได้ตัดอวัยวะที่ได้รับผลกระทบออกทั้งหมด แปด ชิ้นได้แก่ ม้ามถุงน้ำดี ไส้ติ่ง รังไข่ มดลูก ท่อนำไข่เนื้อเยื่อไขมันในช่องท้อง โอเมนเทม ทั้งใหญ่และเล็กสะดือนอกจากนี้ยังมีการตัดส่วนหนึ่งของตับ และขูดเนื้อเยื่อบริเวณกระบังลม และกระดูกเชิงกรานหลังการผ่าตัด แพทย์ยืนยันว่าไม่พบร่องรอยของมะเร็งในร่างกายของเธออีก และประกาศว่าเธอหายขาดจากโรคมะเร็งหลังใช้เวลาฟื้นฟูร่างกายหนึ่งปี Faye Louise กลับไปทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประสาน งานการบินที่สนามบินแกตวิก ซึ่งเธอเปิดเผยว่าแม้งานนี้ต้องใช้พลังงานมาก แต่เธอยังคงหลงใหลในอุตสาหกรรมการบิน นอกเหนือจากการทำงานเธอยังทุ่มเทให้กับการทำงานการกุศล โดยระดมทุนให้กับ Cancer Research ยู เค และเข้าร่วมกิจกรรมวิ่งการกุศล Race for Life ที่สแตนแมพาร์คในเมืองไบรตัน Faye Louise กล่าวว่า ฉันอยากบอกทุกคนว่า แม้จะเผชิญกับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิต แต่คุณสามารถลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ได้ พร้อมโอบกอดชีวิตและหาความสุขอีกครั้ง